ชมพบบาทการแสดงจาก อีสาวจอมซ่า อรญาดาวยั่ว พบกันแล้วครับกับ อรยาลูกพ่อขุนนะครับ องค์พระมเหสีเฉิดโฉม เหตุการณ์จะเป็นไปเช่นไรติดตามรับชมครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะก็ขอให้ท่านเจ้าภาพสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เป็นทุกข์ไม่สร้าง นางกษัตริย์ทำเรื่องผิดพลาดเพลียงพล้ำ โทษตัดหัวทิ้ง ในสิ่งที่ทำผัวรู้คงยำไม่ยัง มอบใจกายไปข้องเกี่ยว แอบคบหลวงเชี่ยวเป็นชู้ มีผัวซ้อน นอนสมสัวไม่มีใครรู้ เบื้องหลัง นอกใจผัว กลัวความผิด เบี่ยงบายเบือนบิด ปิดบัง
จำมั่มเสียจริงน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเขา
เอออ่ะ
หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบาอวบอันละอกตึงเอวเว้าจะมั่มไม่เบาอีกเดียวก็เข้าโรงพยาบาล
เฮ้เฮ้
โรงพยาบาล
วีวาวีวา รำคาญไอ้เหี้ยโด่ง หายแช่งกูจังเลยสารพัดที่มันจะพูด กูไม่เป็นกูไม่เป็นไขมันกูก็แค่เสี่ยงเท่านั้นแหละ ยังไม่ได้รับยา หมอให้แค่คุมอาหาร ข้าพเจ้าเองให้นามว่าเฉิดโฉมพระสวามีให้นามว่าองค์เทพพิชิต เราน่ะเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้าย ส่วนพระมเหสีฝ่ายขวาให้นามว่าจันฉายซึ่งบัดเดี๋ยวนี้จันฉายนั้นสวรรคตไปแล้ว จันฉายสวรรคตเพราะอะไร ก็เพราะว่าเรากับหลวงเชี่ยวแอบ
จะเอ๋
หลวงเชี่ยว
<laughs>
แต่ลิง หายไปหลายวันเชีย
ว่าเฉิดโฉมจะเฉิดโฉมจ๋า วันนี้ผัวมา หาเมีย
ปากหวานเลยนะ
ไม่ต้องมองมัว มัวเมีย ย้อนมาคลอเคลียง กันอีกครั้ง ทนไม่ไหว เพราะว่าใจสวาดเดี๋ยวไอ้เชียวสิมันจะฟัด ไม่ฟัง
มาถึงปุ๊บก็ออกฤทธิ์ออกเดชเลยล่ะ
สามวันแล้วนะที่พี่ไม่ได้แอบมาพบ
ไปไหนมาเนี่ยหายหน้าหายตาไปสามวันโอ้โหไอเราก็เฝ้ารอรอแล้วรอเล่าไปไหนมา
เพราะมันไม่ปลอดจากสายตาของทหารเวรยาม หลวงเชี่ยวจึงแอบมาพบเฉิดโฉมไม่ได้ อืมอย่าคิดมากสิจ้าแม่คุณแม่ทูลหัวแม่เหยอะขมองอิ่มแม่กะปิเดือนแปดแม่สริมตอนตีสี่ของพี่
ไม่เอาหรอกเป็นกะปิเหม็นไตห่าเลย ให้เป็นอย่างปากว่าเถอะนะ นึกว่าจะแอบไปติดผู้หญิงอื่นนะสิ
รับรอง เมียสวยขนาดนี้ หลวงเชี่ยวจะแอบ คิดนอกใจเฉิดโฉมได้ยังไงแล้วจ๊ะ